ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขโค้งสุดท้ายของพระธุดงค์นะคะ พระธุดงค์ฝันโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันว่าโทรศัพท์หายนะคะ ตื่นขึ้นมาโทรศัพท์หายจริง ๆ นะคะ ฝันเป็นจริงนะคะ จะเป็นตัวใดสามตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ หลวงพ่อกราบนมัสการค่ะ
มาสิมาย้ำโค้งสุดท้ายไหม
หลวงพ่อฝันดีบ่ค่ะ
ฝันว่าอันได้จูงควายไหม
หลวงพ่อเคยฝันแบบนี้เลขออกตัวใดค่ะ
<laughs> มันบ่ได้ตีว่าเลขแล้วแต่ว่าฝันว่าสิจักว่ามันสิดีบ่ดีบ่จัก
ได้ผูกไว้บ่ค่ะ
เนาะ เบิดคืนน่ะโลดจักสิจูงไปไสโลด
<laughs>
<laughs>
ค่ะได้ผูกไว้นนทิยาว่าก็น่าจะอยู่แล้ว แต่ว่าหลวงพ่อบ่ได้ผูก
ว่าจูงมีแต่จูงซื่อ
ค่ะ ผู้ใดเอามาให้ค่ะ
มันมันมาแต่ไสบ่นี่
ค่ะ
ไอ้ความฝันมันบ่ชัดปานใดวะ
อืม ถ้าหลวงพ่อจะมาย้ำให้จะย้ำตัวใดค่ะ
ย้ำ เอาได้ตั้งกล้องบ่เอาเลยจังไดแบบใด
ตั้งแล้วค่ะ ตั้งแต่ที่แรกแล้วค่ะ
ตั้งและบ่
แม่นค่ะ
โอ้
เพราะว่าถ้า
เอา
บ่ตั้งก็บ่รู้ที่มาที่ไป จั่งบ่ได้เว้าหลายรอบ
แม่นเอาตั้งมันยังรู้จักคนจังสิรู้จักเฮาตัว
ค่ะ จั่งสิรู้ว่าฝันจั่งใด ไปจั่งใดมาจั่งใด สิมาย้ำตัวใดก็จั่งบ่ได้ จั่งบ่ได้ว่าเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> มันบ่ได้ถ่ายหลายรอบ ถ่ายทีเดียวจบ
อันมาเอาออกสิมันเข้าเลยบ่นี่เข้าในในคลิปเลยบ่
เข้าแล้วค่ะ หลวงพ่อว่าแต่บ่ต้องไปนินทาชาวบ้านเพิ่น
อ๋อบ่มีดอกจังซั่นเอาไปหยังบ่มีประโยชน์บ่มีประโยชน์
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
แค่บ่มีประโยชน์เอา
อ้าวหลวงพ่อจะย้ำให้โค้งสุดท้าย ตัวใดค่ะ
เอาเพิ่มเพิ่มเป็นศูนย์เก้าเด้อตัวหนึงเด้อ
ศูนย์เก้า
เออเพิ่มเป็นศูนย์เก้าตัวหนึง
ค่ะ
ถ้าว่าเลขวิ่งเนี่ยศูนย์ห้านี่ ศูนย์กับห้านี่ขึ้นบนได้เด้อ ผู้ใดมักเอาบนก็ขึ้นไปบน วิ่งทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ เพราะว่าเลขหมู่หาคู่นี่ล่างอย่างเดียว
วิ่ง ศูนย์กับห้า
อ่า
วิ่งบนล่างมันบ่ค่ะ
บนล่างได้เน้นตะวังเน้นล่างอยู่ดอกเน้นล่างอยู่ หลวงพ่อได้หลวงพ่อได้บอกเลขฝันบ่ฮะได้บอกกี่ได้บอกไปฮะ
วิ่ง หนูก็จำบ่ได้
มันมาโทรศัพท์มันเสียไหมมันอาจจะเป็นเลขบนนี่ดอก
หนู ค่ะ โทรศัพท์หายเบอร์โทรศัพท์เป็นเลขตัวใดค่ะ
เครื่องนั้นมันเป็นศูนย์เจ็ดสี่ลงท้าย
ศูนย์เจ็ดสี่
เออ
เบอร์เบอร์โทรศัพท์
มันมัน ศูนย์ศูนย์เก้าแปด สี่แปดหกหกศูนย์เจ็ดสี่
เบอร์
อืมนี่เบอร์มันแต่ว่าลงท้ายมันศูนย์เจ็ดสี่นะ
เบอร์
เครื่องเก่า
เบอร์โทรศัพท์สามตัวท้าย
แม่นศูนย์เจ็ดสี่
ฝันว่าโทรศัพท์หาย
แม่นตื่นมาหาอีหลีดิ
อืม
พอดีตื่นขึ้นมาก็เมียหาบ้านหาแม่นะก็เลยไป หาแม่ข้าวหนึ่งก็ไป ไปเรียนเรียนวัดตั้งหลวงพ่อบัดนี้ไปว่างไว้ ย่างมากก็มาเลยไหม บัดนี้โทรไปหาหลวงโทรไปหาหลวงพ่อว่าเขาเอาไปแล้วพะนะ
ค่ะ
เสียอีหลีเลยบัดนี้มันเหมือนเสียเล่นๆเลยได้ซื้อเครื่องใหม่นี่นี่เครื่องใหม่ดินี่
เอาคือสิฝันแม่นแท้ล่ะค่ะหลวงพ่อฝันว่าโทรศัพท์หายตื่นมาโทรศัพท์หายจริงๆ
เออตอนช่วงที่สวยมันย่าเมียบ้านพุ่นละมันเสียอีหลี
อืมเพิ่นคือบ่มาเข้าฝันแน่ว่าฝันว่าเลขออกตัวใดเนาะฝันแม่นครับแล้วเลขศูนย์เก้านี่หลวงพ่อเน้นข้างล่างบ่ค่ะ
เนี่ยเน้นล่าง
อืม เน้นล่าง
กันมันตามสูตรมันว่ามันมันมันบ่หนีหรอกเนี่ยตัวตัวสูตรตัวหากับศูนย์เนี่ย ให้เห็นรถนี่เพราะว่ารถนี่
วิ่งข้างล่างมันบ่ค่ะ
นี่ข้างล่าง
วิ่งวิ่งบนล่าง
เออไปบนน้ำไปบนน้ำไปล่างน้ำ เตาเลขมูหาคูนี่ล่างอย่างเดียวเลยนี่
สรุปว่าแนวทางโค้งสุดท้ายของพระธุดงค์โค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด เลขวิ่งเลขแล่นก็ยังยืนยันว่ามาศูนย์กับห้าสามารถวิ่งได้บนล่างเน้นล่าง
เออ
เลขศูนย์เก้าเพิ่มล่างเลข
อืม คุณจำมามาเพิ่มมามาเพิ่มซื้อดอก
ฝันว่าโทรศัพท์หายนี่ หมายเลขสามตัวท้ายของโทรศัพท์คือศูนย์เจ็ดสี่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยมีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
พี่ทำนี่ละ
ค่ะกราบขอบคุณหลวงพ่อหลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของหลวงพ่อนะคะกราบนมัสการค่ะ
เออเอาผู้ใดมีหนี้มีสินก็ขอให้เบิดหนี้เบิดสินเด้อ
สาธุสาธุค่ะ
ให้อยู่ได้ใส่ใส่ปีใหม่นี่ละ
ค่ะพอเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ พระธุดงค์นะคะเพิ่นก็ให้โค้งสุดท้ายนะคะ นะคะ ข้างล่างกับศูนย์เก้าข้างบนกับศูนย์เจ็ดสี่ฝันว่าโทรศัพท์หายเลขสามตัวท้ายของโทรศัพท์เพิ่นกับศูนย์เจ็ดสี่นะคะ เลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นบอกว่าให้วิ่งศูนย์กับห้านะคะ เน้นล่างนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพระธุดงค์นะคะ